หลังจากที่ได้ประกอบวาล์วออกซิเจนตู้ปลานะครับเข้ากับฝาขวดน้ำดื่มที่เหลือใช้แล้ว นะครับแล้วก็เราใช้ซิลิโคนในการที่จะอุด รอยรั่วรอบๆนะครับ ฝาที่เราเจาะรูสำหรับใส่วาล์วออกซิเจนของตู้ปลานะครับอันนี้เป็นทดสอบก็ได้ผล ที่ค่อนข้างดีมากนะครับเป็นการประยุกต์วัสดุเหลือใช้คือขวดน้ำที่เรา คิดว่าจะทิ้งแล้วนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ วาล์วออกซิเจนตู้ปลาก็สามารถที่จะ ปรับน้ำได้หลายระดับนะครับจากช้าสุดไปสูงสุดนะครับในส่วนของวิธีการใช้งานหรือว่าประโยชน์ที่ได้ก็จะค่อนข้างคุ้มเกินราคานะฮะ ในส่วนของ หัว ออกซิเจนตู้ปลานะครับที่ซื้อมาเนี่ยก็จะ ผมซื้อปลีกมาแล้วหัวละ5 บาทนะฮะแต่ว่าซื้อเยอะๆก็คงจะไม่ถึงแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวลองปรับเป็น ความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นดูนะฮะ ครับก็ปรับได้หลายระดับครับ ก็จะเอาไปใช้ที่ไร่นะฮะ กาแฟแล้วก็ไร่ผักหวานนะครับเพราะช่วงหน้าแล้งนี่คงจะลำบากน่าดูไม่มีน้ำใช้นะครับผม ก็ขวดหนึ่งนี่ฮะตั้งแบบช้าสุดก็น่าจะได้ประมาณสัก7 วันแล้วครับ เดี๋ยวลอง ลดระดับดู นะเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจจะใช้วิธีนี้ก็ผมเห็นว่าถูกดีนะครับ เบื้องต้นก็เห็นในอินเทอร์เน็ตเขาทำกัน แต่ว่า ก็ไม่ได้เห็นวิธีโดยละเอียดนะครับก็ลองมาประเมินดูว่าถ้าเราใช้ซิลิโคนอุดรูรั่วเนี่ยนะครับก็จะทำให้การควบคุมปริมาณน้ำเนี่ย ไปเป็นไปได้ตามที่เราต้องการนะครับ หน้าแล้งนี้นะครับใครสนใจจะใช้วิธีนี้ก็ลองดูนะครับผม นะครับก็เป็นการที่เหมือนกับขยายวิธีการที่คนอื่นเขาทำอยู่แล้วให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ